ขณะนี้ผมอยู่ที่อ่าวพร้าวรีสอร์ทนะครับ เรือที่จอดอยู่เยอะๆนั่นคือเรือเตรียมสกัดน้ำมันนะครับ ไม่ให้เข้าเกาะเสม็ด เวรซ้ำกรรมซัดครับ จังหวัดระยอง นะทะเลระยองนะครับ เพราะมาตรฐาน การวางท่อเนี่ยคนตรวจสอบ ISO เนี่ยให้ผ่านมาได้ไงครับ แค่เพียงก่อท่อหลุดเนี่ย มันเป็นอะไรที่อุบาทมากนะครับ เป็นท่อน้ำมันนะครับ มันไม่ใช่ท่อน้ำประปานะครับ ซึ่งหลุดลงทะเลก็ไม่เป็นอะไร แต่นี่ลงไปนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติทั้งใต้ทะเลท้องทะเลชายฝั่งเนี่ย 20 ปีมันจะฟื้นฟูหรือเปล่าครับ ไม่มีทางฮะนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ย ถึงคุณจะใส่สารตกตะกอนนั่นแหละยิ่งตัวดีนะครับ สารตกตะกอนก็คือเหมือนขี้เถ้าฮะพอลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปกบ ดอกยอดปะการังอ่อน นะฮะ ปลาเล็กปลาน้อยที่ไม่สามารถว่ายออกทะเลลึกได้ก็คือตายหมดนะฮะปูหอยนะครับปะการังนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ เดี้ยงสนิทครับผม ตั้งแต่ปี5อะไร56หรืออะไรเนี่ยที่ว่าเข้าอ่าวพร้าวตอนนั้น กี่ปีแล้วครับเนี่ย64 65แล้ว10 ปีแล้วมั้งกี่ปีอะ6-7 ปีแล้ว ปะการังไม่ขึ้นสักดอกฮะ ทำไมผมจึงรู้ ผมเป็นคนอยู่จังหวัดระยองอยู่เกาะเสม็ดมาเป็นลูกจ้างมาทำหากินอยู่นี่นะครับ ผมไปตกหมึกตกปลา ปะการังที่เคยสวยเคยอะไรนะ ตอนนี้ไม่มีเลยฮะ มีแต่ก้อนหิน ซึ่งเป็นซากปะการังตายนะครับ นั่นแหละฮะผลพวงมา และอีดอกนี้รั่วอีกครับ อย่าคิดว่ารั่วที่มาบตาพุดและเกาะเสม็ดจะไม่มีอะไรนะฮะ เรียบร้อยครับ เพราะสารเนี่ย มันมุดอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะค่อยๆขยับไปนะฮะค่อยๆขยับไป คราบน้ำมันเนี่ยคุณ ทำให้มันเป็นฝุ่นตกตะกอนลงไปเนี่ยยังไงมันก็ถึงเกาะเสม็ดนะครับ ผลกระทบมีแน่นอนนะครับ ไม่กระทบต่อคนแต่กระทบต่อสัตว์นะครับ ธรรมชาติฮะ เป็นไปได้นะฮะถ้าจะฟ้องพวกหน่วยงานพวกนี้นะฮะฟ้องให้คนตรวจสอบนะฮะให้ใบผ่านมาได้ไง การวางทุ่นวางท่อส่งต่อน้ำมันใต้ท้องทะเลนะฮะ ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับ ยิ่งประเทศจีนนะประหารชีวิตครับ ทุจริตแบบนี้นะครับ